มาอีกหนึ่งเรื่องแหมไม่รู้จะ soft ลงได้หรือเปล่าพี่
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้สาวๆหลายคนน้ำตาตกในนะฮะ เรื่องของพี่นัทกิจจริต
ทำไมอ่ะ
เอาก็เขาบอกว่าหลายคนเขาจิ้นไงเขาแบบอุ้ยอยากจะแบบว่าครองหัวใจพี่นัทหรือเปล่า
คุณนัทกิจจริตคนคนนี้บอกได้เลยว่าตอนนี้ผลงานเขาเป็นปีทองของเขาอะเนาะ
ครับ
ไม่จะเป็นหนังจะเป็นซีรีส์จะเป็นอะไรก็ตามโอ้โหหนังก็โฟร์คิงไปได้ไกลมากๆ Netflix ก็หลายเรื่องต่อต่อคิวกันลงจอเลย
อืม
งานนี้บอกเลยว่าความรักเขาตอนนี้เขา happy นะ
อ่า
เขาก็ไม่ได้ซุ่มคบเขาคบกันมาจะสองปีแล้วค่ะกับน้องฟ้าสาริกาบอกเลยว่าหนุ่มมาเซอร์คนนี้ไปเจอตัวมา
ครับ
exclusive กับคุณอ๊อฟของเราหน่อยว่าความรักครั้งนี้เป็นอย่างไรแล้วตอนนี้เอ่อ เขาเรียกโฟกัสงานกับความรักอะไรมากกว่ากัน
อืม ครับผม
ถามเขาเลยคุณนัทกิจจริตเชิญค่ะ
เชิญครับ
จริงๆของฟ้าเดินทางเข้าปีที่สองครับผมผมเดาว่าเขาแซวเล่นมาครับอย่างล่าสุดที่ที่เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยส่วนมาก feedback ทุกอย่างก็ก็จะดีมากๆตลอดเนี่ยครับคือเรื่องหลักเขาเป็นคน positive ครับแบบกว่าผมเยอะ <laughs> ดังนั้นแบบผมรู้สึกว่าตรงนี้มันดีตรงที่ว่ามันเหมือนพอเขามีพลังงานดีๆเหลือเขาก็เริ่มแชร์ให้คนรอบๆเขาอะไรเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบโดนโดนเขาแชร์พลังงานดีๆมามันก็โอเคครับสบายๆเลยครับจริงๆฟ้าก็ เหมือนจะคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปคุยกับเพื่อนมา
เล่นเกมกับเราด้วยปะ
โอ้ยเกมเมอร์เลย
จริงมาเล่นฟีฟ่าได้ด้วยเหรอ
ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็นเกมแบบ Open World อะไรเงี้ยนี่คือที่หนึ่งเลยใช่
รู้เลยว่า happy เพราะว่าดูจากรอยยิ้มในการให้สัมภาษณ์ของคุณนัทกิจจริต
จริง
คู่นี้นะเขาเคมีตรงกัน
ๆ ครับ
แล้วสำคัญคือต่างคนต่างรู้หน้าที่ของกันและกัน
อืม
ว่าในแต่ละวันเราทำอะไรเราแบ่ง part ระหว่าง part ส่วนตัว part คนรักแล้วก็เราเมื่อไหร่เราจำเป็นต้องคุยกันด้วยเรื่องความแบบมันเป็นความสุขเล่าสู่กันฟังไปกินข้าวหรือไปเที่ยวอะไรถ้าเกิดไลฟ์สไตล์ตรงกัน คู่คู่นั้นทุกๆคู่เลยนะจะไปได้ดี
จะยืดยาว
ใช่แล้วค่ะอ่ะความรักเข้าสู่ปีที่สองต่อไปเรื่อยๆนะคะ